ครับต้นแบบ เป็น upline เราทั้งหมด เป็นทหารเรือเพื่อนครับยศพันใจ อัพสุขุมเริ่มต้นจากธุรกิจนี้ด้วยเงินเดือนติดลบ เริ่มต้นจากธุรกิจนี้พอๆกับดาบทวัฒน์เอาใบนาอีเมไปจำนำครับอัพสุขุม บ้านอยู่หนองหยาเขานกมันจาคีรีขอนแก่นท่าน เริ่มต้นด้วยโครงสร้างเมื่อปีห้าสิบห้าเดือนพฤศจิกายนครับ เป็นคนแรกของบริษัทต่อจากท่านซี อี โอครับ upline ใหญ่เรา ปัจจุบันนี้ธุรกิจเราย่างยี่สิบสองปีใช่ไหมครับ
ใช่
กับเครือข่ายที่มันเติบโตจนมีตึกที่อุดรธานีตรงนี้มูลค่าสองร้อยกว่าล้านนะครับ แปดชั้นหกสิบเจ็ดห้อง ผมไปบ่อยมากครับ เพื่อไปเอาแรงบันดาลใจ แล้วก็เนี่ยตึกอุดรครับ ต่อยอดลงมาเป็นแบบนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ upline ต้นแบบเอาปรบมือให้ upline แล้วครับผมกำลัง เรียนรู้กับท่านอยู่ นะครับ ก็มีแผนโครงการในอนาคตอยู่นะครับก็ไปคุยกับท่านบ่อยๆทัวร์คุยบ่อยๆเพราะว่า ผมรู้สึกว่าชอบสไตล์เดียวกับอัพสุขุมก็เลยไม่รู้จะปรึกษาใครต้องปรึกษาคนที่เขาทำมาสำเร็จก่อนใช่ไหมครับคนที่เขาคิดแนวทางเดียวกันกับเราครับ วันนี้คนใหม่ๆก็เหมือนกันมั้งครับถ้ามันเป็นโอกาสที่ จงรับโอกาสแล้วเรียนรู้กับ upline ของท่านดีไหมครับ
ดี
และโดยเฉพาะนั่งอยู่ตรงนี้ท่านผอชายแดนท่านน้องวัสพลนี่ไม่ใช่ downline ผมนะครับ downline ผมเป็นทีมดาบทวัฒน์ลงมาทั้งหมดครับที่นั่งอยู่ที่นี่ แต่น้องวสุพลกับผอชายแดนเป็น sideline ผมนะครับ แต่เขาสร้างธุรกิจเป็นพันธมิตรด้วยระบบ Big Dish โปรแกรมที่ไหนก็แล้วแต่ ร่วมคู่กันกับดาบทวัฒน์ ผมดีใจที่ วันนี้ท่านผอชายแดนรองกัญญาน้องวสุพลพาทีมเติบโตขึ้นด้วยการเสียสละและมุ่งมั่นทุ่มเทของท่านครับผมให้ท่านครับผมให้ผอชายแดนน้องวสุพลแล้วก็รองกัญญาครับ เราต่อสู้กันมาเราเห็นกันตลอดถูกต้องไหมครับ
ต้อง
ประเด็นคือ ถ้าพูดถึง upline ท่านเนี่ยเขาเสียสละนะครับ
ใช่
ถ้าท่านอยากรู้ท่านศึกษารองกัญญาดีๆครับที่ท่านทำงานกับ upline ท่านมา เขาไปโรงเรียนเขาไปประชุมไหนก็แล้วดึกดึกดึกสุดท้ายก็มาเข้าประชุมเหมือนกับท่านบางครั้งมาชุดครูด้วยครับ
ใช่
ใช่ไหมครับท่านรู้ท่านรู้มากกว่าผมครับถ้าท่านเป็น downline ท่าน
ใช่
น้องวสุพลอยู่อุบลราชธานีครับเมื่อวานเขาอยู่อุบลครับนี่ได้ข่าวว่าจบงานนี้เขาจะกลับไปอุบลอีกนะครับเนี่ย โอเคไหมครับ เขาก็ไปเช่าวงชาวบ้านวิ่งจากอุบลมาละหานทรายไอ้เอ้ย
อืม
อุบลมาบุรีรัมย์จะว่าไปกลับเท่าไหร่ถ้าเป็นเราเราจะวิ่งแบบอะไรเจ้าไรบ่แม่นบ่ครับ
ใช่
ลองคิดลึกๆนะพี่ครับแล้วถ้าเป็นพอชายแดนล่ะครับมาเช่าวงชาวบ้านไปลุยลั่นไปลุยป้ากับโพดไปลุยป้ามันพ่นปวกพ่นปุ๋ย สุดยอดครับถ้าปุ๋ยเรามีพิษเนี่ยผมว่าพอชายแดนนี่ไม่ได้เป็นทรงนี้นะครับโอเคไหม เอาปรบมือเอาพอชายแดนด้วยครับผมน้องวัชพลด้วย ระดับทวัฒน์ต้นสายครับเนี่ย ท่านก็ดูครับเขาวิ่งกับแม่หน่อยเนี่ยแม่หน่อยนี่ยังทำงานประจำนะครับคุณธิตาลีชัยเสนเนี่ย เขายังเป็นเจ้าหน้าที่ สำนักปลัดใช่ไหมครับต้องไปทำงานจันทร์ถึงศุกร์เขาก็แบ่งเวลาช่วงเย็นยังไงเห็นไหมครับไม่เคยบ่น downline ผมคู่นี้ไม่เคยบ่นในการสร้างธุรกิจตั้งแต่อยู่กับผมมาหกเจ็ดปีแล้ว ไม่เคยบอกว่าโค้ชผมไม่มีตังค์ผมไม่มีสายป่าน ท่านไปประชุมตรงนั้นจัดงานตรงนี้ครับเสี่ยธวัฒน์ครับอย่างเดียวครับ ไม่มีโต้แย้ง แต่เขาไป apply การสร้างธุรกิจของเขาจนพาทีมเติบโตมาท่านว่ายอดเยี่ยมไหมเอาผมให้เสี่ยธวัฒน์คุณที่นั่งอยู่ด้วยครับเด็ก นะก็เติบโตมาจนมาเจอ silver จ่ามอนจนมาเจอ silver ครูนิตินันใช่ไหมครับจนไปเจอ silver ของเขาหลายๆที่ครับ มันเป็นกระบวนการของระบบอย่างนี้ครับแล้วดาบกุหลาบที่มาวันนี้ครับหมวดกุหลาบนี้ไม่ใช่ downline ผมครับ หลักๆต้นสายนี้ downline ติดตัวของของเสี่ยกุหลาบก็คือ เสี่ยเจริญปานพรหมานั่นคือต้นสายแรกของผมครับ ต่อจากดาบเจริญลงมาก็เป็น silver ดาบตุ๊กคุณพัชชา ไล่ลงมาถึงดาบกุหลาบหมวดกุหลาบเห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าทำไมผมปักสร้างงานกับหมวดกุหลาบตอนนั้นผมขึ้นภาคเหนือครับ สร้างทีมภาคเหนือผมก็เลยบอกต้นสายของท่านเสี่ยเจริญว่าเสี่ยเจริญให้อัพช่วยไหมท่านวิ่งช่วย downline ไม่ทันมันหลายภาค ยังไงอัพไปเหนืออยู่แล้วท่านดูแลทีมทางนี้เด้อแล้วดาบกุหลาบกับน้องทิพย์โค้ชช่วยเอง ตอนนั้นเขายังเป็นตำแหน่ง leader ด้วยซ้ำครับ กับดาบตุ๊กก็เป็นตำแหน่ง new หรือ lead
นิวสตาร์
new ใช่ไหมเราก็ช่วยสร้างจนมาเป็นสอง silver สาม silver Eagle One เนี่ยเห็นไหมเอาปรบมือให้ระบบที่กันปล่อยให้วัวกระลาบด้วยครับวันนี้ครับนำทีมเข้ามาครับ เห็นไหมนี่ upline เรา เราก็สร้างความสำเร็จเห็นไหมครับนี่ บรรยากาศที่ผมเฉลิมฉลองไป นะครับปีหกสิบห้าเนี่ย ซื้อทองไปห้าบาท ปีหกสิบสี่ฟอยชายแดนครับซื้อทองให้ผู้นำสองบาทห้าสิบสรุปสองปีนี้ ซื้อทองไปเจ็ดบาทห้าสิบนะครับ ถ้าเราเอาสามหมื่นสองสามหมื่นสามคูณดูแล้วกันนะครับใช้เงินไปเท่าไหร่มันเป็นน้ำใจเล็กๆจากคนที่สำเร็จ ผู้ชนะย่อมมีรางวัลเพื่อนครับ วันนี้ท่านอาจจะเป็นคนใหม่ที่เพิ่งมานั่งดูเป็น new เป็น lead เอาเถอะนะวันหนึ่งถ้าถึงวันของท่านท่านก็ย่อมมีรางวัลจาก upline ของท่านเหมือนกันจริงไหมเอาปรบมือได้ครับปรบมือให้ upline ท่านด้วยครับ ก็สร้างผู้นำมาเห็นไหมครับในแต่ละจุด นะครับ นี่แหละครับสรุปให้เลยวันนี้ทำไมคนถามเยอะจังสำหรับคนใหม่ วันนี้ผมเชื่อว่าพี่ๆคนใหม่มานั่งอยู่ที่เนี่ยไม่เข้าใจคำว่าเครือข่ายหรอกใช่ไหมครับ
ใช่
สรุปคำว่าเครือข่ายง่ายๆพี่ที่รักครับเครือข่ายคือมันเป็นกระบวนการซึ่งบุคคลหนึ่งช่วยเหลือบุคคลหนึ่งให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายของแต่ละคน โอเคไหมครับ แล้วมันรวมกันสร้างงานกันเป็นทีมโอเคไหมครับ แล้วทำไมเครือข่ายมันถึงผ่อนแรงวางมือหยุดได้ตายมาเป็นมรดกได้คุณอาจจะชวนใน A ใน A ชวนใน B ใน B ชวนใน C ใน C ชวนใน D และถ้าเขาเติบโตทั้ง A B C เติบไปทุกจังหวัดทั่วประเทศมันเป็นผลผลิตผลลัพธ์ขึ้นสู่คุณทั้งหมดโอเคไหมครับ มันเลยเกิดการผ่อนแรงวางมือสรุปคุณชวนใน A คนเดียวครับ พี วี แต่ละรอบรายวันรอบเดือนที่เกิดขึ้นก็ส่งถึงคุณ ใน A ไปเชื่อมต่อใน B ผลตอบรับผลความสำเร็จเมื่อยอดขายมี พี วี จากใน B ก็ส่งถึงคุณผ่านใน A ขึ้นมาโอเคไหมครับไล่ไปแต่ใน D ใน C ใน B ใน A จนมาถึงก็ส่งไปหาผุนอัพสู่กลุ่มคนสุดท้ายอยู่นู่นครับนี่คือแผนการตลาด มันก็เลยทำให้ท่านได้ผลลัพธ์ ใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับแล้วสินค้ามีอะไรบ้างที่ท่านเห็นนี่ครับเนี่ยมันก็มีเกือบทุกกลุ่ม มีอาหารเสริม มีเครื่องสำอางผมก็ใช้แป้งพับทุกเดือนเดือนละตลับใช้ใช้เยอะกว่าภรรยาผมด้วย นะครับ มีของใช้ส่วนตัวภาพครัวเรือนใช่ไหมครับ แล้วก็มีสารเสริม ผมเคยเดินเข้าไปบ้าน downline ผมครับหลายๆที่ ถ้าท่านสังเกตง่ายท่านผมขออนุญาตเข้าห้องน้ำหนะครับผมไปเบิ่งว่าในห้องน้ำเจ้าใส่ยาสีฟันยัง ถ้าท่านไม่ใช้ไบเน็ตบิวตี้ผมกำหนดการเงินท่านได้เลยครับท่านยังไม่เชื่อสินค้ามากพอ ผมเข้าไปห้องน้ำ คอนเกียรติก็มี ใกล้ชิดก็มีทั้งที่ไบเน็ตบิวตี้มันเป็น ยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรใช้ดีที่สุดผมใช้ล้างหน้าและสระผมด้วยนะครับถามผมจริง ผมสระผมด้วยครับ ผสมกับยาสระผม ใช้ล้างหน้าผสมกับสบู่จามอน ในครัวผมมีอะไรครับน้ำยาล้างจาน ในห้องน้ำมีนี่ มีสบู่ ในไร่ในพืชที่เราปลูกผมใช้ปุ๋ย เห็นไหมครับ ตอนเช้าเรากินกาแฟสรุปสินค้าของเราครับเป็นพันรายการแต่ถ้าจะใช้สินค้ายังไงให้ได้เงินใช่ไหมครับ สินค้าทุกรายการที่เราใช้นะพี่มันเป็นผลตอบรับตามแผนการตลาดหมดคือเวลาซื้อสินค้าได้เงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่ เราจะไปซื้อของอื่นได้ยังครับ พี่ลองคิดดูตามผมนะครับ วันนี้ท่านเป็นคนทานกาแฟพี่ครับ แล้วกินดีบอกต่อบอกต่อโอ้กาแฟเฟรนช์คอฟฟี่กาแฟดีกินดีได้พี่บอกต่อนั่งอยู่ที่สี่สิบคนถ้าสี่สิบคนกินกาแฟมือนั่นคนละกล่อง เนี่ยว่าครับรองอัญญาเนี่ยท่านอยู่ตรงนี้ครับแผนการตลาดแล้วนั่งอยู่นี่เป็นเอาละท่านสี่สิบคนกินแค่กาแฟคนละกล่องกาแฟหนึ่งกล่องสี่สิบคะแนนครับ สี่สิบคนสี่สี่สิบหกหมื่นหกพัน พี วี ถ้าหมื่นหกพัน พี วี ไปคูณตะกร้ากินวันอังคารวันศุกร์คูณสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ท่านก็จะได้เงินประมาณห้าพันกว่าบาทเมียนบอกครับ แผนมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าเขาใส่ยาสีฟันจากหลอดหนึ่งน้ำหนักกาแฟกล่องหนึ่งละ ซื้อปุ๋ยจากสองสามขวดนะครับ ซื้อกาแฟอันนี้สักกล่องละแม่นบอกครับ แล้วถ้าลงโครงสร้างเป็นสามโมเป็นสามต้องเป็นสามไม่มีล่ะ นี่คือเครือข่ายนะพี่ ท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนครับ อดทนรอให้มันแตกตัว เซเว่นปัจจุบันนี้พี่ครับก่อนจะมีหมื่นสาขาเขามีสาขาเริ่มแรกที่โคราชที่กรุงเทพนะครับจริงไหม บิ๊กซีแมคโครโลตัสปั๊มปตทพีทีบางจากเขามีเป็นพันเป็นหมื่นสาขาเขาก็มีสาขาแรกก่อนนะครับ ท่านกำลังเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เหมือนจ่ามอนเขียนมาเนี่ย ใช่ไหมครับเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ของสินค้าโดยที่พี่ไม่ต้องลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้านเหมือนซีโอครับ ไม่ต้องไปรับค่าโสหุ้ยเพราะค่าโสหุ้ยมันต่ำ ไม่ต้องรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานต่างๆจริงไหมครับบริษัทเขาดูแลทั้งหมดเราใช้สินค้าสร้างผู้นำเครือข่ายอย่างเดียวท่านว่าง่ายไหม เอาปรบมือให้เราเลยครับสุดยอดครับ